สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับบูรักลักกี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ๋อวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันเหรอ
ใช่ป๊า Big Into Energy นะ ซีรีส์ของบูเอง
อ่าแต่เราแกะไปแล้วนี่
ไม่ใช่ อันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนร่างให้น้องหัวเบี้ยวของบู
อ๋อผมเวลคอที่แล้วใช่ไหม
ใช่คราวที่แล้วอ่ะเราเราเปิดแล้วมันหัวเบี้ยวไง
เออ เออ
แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยคุณคุณแม่ไม่ยอมนะ
อ่าคุณไม่ยอมแล้วยังไง
คุณคุณแม่ก็เลยร่างอีเมล
ล้างอีเมล
ใช่ แล้วแล้วแล้วคุณแม่ก็ส่งอีเมลนะ
อ่าฮะ
ไปให้คุณบัว
คุณบัวที่ไหน
พ่อบาท
ป๊อปมาร์ทอ๋อ
yes sir
โอเคแล้วก็หลังจากนั้น
หนึ่งเดือนผ่านไป
หนึ่งเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็ให้เราไปรับของ
เขาก็ให้เราไปอัญเชิญน้องร่างสองมา
อ่า
ซึ่ง มันจะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆอยู่ป้าป้าป้าทำหน้าที่หน่อยเร็ว
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่า
ใช่ ก็จะได้สติกเกอร์เหลืองมาจากช็อปเลยนะ
อ่านี่คือเราเปลี่ยนกับช็อปนะครับอ่าเดี๋ยวฟังสั้นๆนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ส่ง complain ไปว่า เออคุณภาพของอยากจะขอเปลี่ยนเขาก็ให้เปลี่ยนนะครับนะก็ของมาแล้วจ้าใช้เวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเลย
จริงๆก็ไม่หนึ่งเดือนเท่าไหร่หรอกป้าซื้อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะ
อ่า
แล้ววันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา
จ้ะต่างกันวันหนึ่งถุย อ่านี่นะครับกล่องที่มีความแตกต่างกันนะครับนี่กล่องที่เราซื้อเป็นกล่องสุ่มจาก Pop Mart นะครับแบบยกบล็อกนะ
ยกปอกปอก
ก็จะไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับส่วนสติ๊กเกอร์นี้เข้าใจว่าเขาระบุ
ขายในจีนนะ
อ่าเขาระบุมาเลยว่านะครับว่าข้างในนี่จะเป็นกล่องสีม่วง
อ่าเห็นไหมเขาเขียนว่าลัคกี้เลยนะป้า
อ่า ไหน
นี่ไงลัคกี้
เออจริงด้วยเขาเขียนเลยนะครับนี่
ลัค กี้ ลัคกี้เลสเต
อ่าแสดงว่าเราเปิดได้น้องรักแน่นอนนะครับ
ลัคกี้เลสเดสกา
แต่ทีนี้เราจะมาดูว่าน้องตัวเป็ดที่เปลี่ยนมาเนี่ย เออหัวเขาดีขึ้นหรือยังนะครับ
อ่า
ว่าแล้วเราก็แกะกันเลยงั้นเราฉีกนี้ได้ไหมหรือเราตัดตูดดี
แล้วแต่ป้า
ตัดตูดก็ได้ได้สวยๆนะครับ
ดูพี่จัง
ไฮ
นาเดดาสกี
อยู่ในกล่องสบายดี
ไม่ออกมาใช่ไหมล่ะ
ออก <laughs> อ่า นะครับแกะมันแล้วจ้า
อ่ะ น่าลุ้นลุ้นปรากฏว่าออกมาเป็นซีเค
ไม่มีทางซะละ
เย้
นี่นะครับนี่ฮะเราได้การสีม่วง
การ์ดก็มาเลยนะ
สวยงามอ่าถือก่อนกัดกัดไว้กัดไว้อ่า
กัดไว้เป็นเป็นการ์ดของบูเองนะ
นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลุ้น
ลุ้นหัวน้องนะ
ว่า น้องหัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
ศัลยกรรมเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วถ้าเกิดสวยกว่าตัวเก่าอ่ะ สวยสวยกว่าบู้อ่ะ
บูไม่ได้คิดเลยป้า อนาคตบูจะเป็นยังไง
ตื่นตื่นตื่นกันมาลุ้นกันดีกว่า อุ้ย
เอาไว้เอาไว้
หูตรงหูตรง
เอาไว้
หูตรง หัวดีหัวดี หน้าได้หน้าได้ผิวสวยขาวใส <laughs>
อ้าว
เอ๊ะ
แต่เธอชมพูไปนะ
ใช่เราผิวพรรณชมพูไงไหนดูซิความสูงเป็นยังไง
อืม
อืม
เทียบความสูง
อุ้ยตัวนี้ขาเบี้ยวไหมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวค่อยๆดูกันทีละจุดครับหูตัวใหม่ได้นะหัวก็
น่ารัก
เออหัวก็น่ารักอยู่นะไม่ไม่เบี้ยวแล้วนะครับนี่ นะครับไหนดูหน้านะ อุ้ย ใครใครเนี่ย
ตกใจ
เอามาดูหลังกันหน่อย
หันตูดหันตูด
หันตูดให้ดูหน่อยซิเป็นไงบ้าง เฮ้ยของเรานี่มันทูโทเลยเนี่ย
ใช่ไหมครึ่งครึ่ง
แบ่งซี่ชัดเจนเลยนะ เออก็โอเคใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน นะครับแต่มือเราเอ๊ะทำไมมือเราเป็นอย่างนี้ฮะ
ดูพี่จ้าง
นี่มือแบบเหมือนเหมือนจะจะจะกอดอยู่ตลอดเวลา
ก็ก็ป้าก็ทางทางสิ
ทางทางนี้ใช่ไหมนี่อาการ
ใช่อ่ะ
อ่านี่มาขานะครับดูขากัน
กรอบแกรบเลยนะ
ขาก็โอเคนะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยขานี่แบบว่าเบี้ยวเยอะเลยแหละไม่เบี้ยวหน่อยวะ
เล็บ ขาทางใช่
ต้อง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 ดัดเยอะเลยอ่ะ
อืมโอ้โห
อืมอืม
ป้าบูเจ็บแทน
อ่ามาดูความสูงกันหน่อยดีกว่าเป็นไง ยืนตรงๆสิ
เท่ากันเป๊ะ
อืม
ป้า
ไหนเป็นไงได้ไหม
จัดกระดูก
เดี๋ยวเท่ากันจริงหรือเปล่าโหอย่าอย่าโกงสิอย่าโกงสิ
เท่าเท่ากันจริง
อืมขยเยงใหญ่เลย
ทำไมป้าว่าบัว
เท่าไหม
เท่าแหละป้า
เท่าเหรอ
ทำไมป้าต้องมาจับผิดความสูงบู้ด้วยอะป้าบูลลี่บู้นี่
เอาบูทั้งคู่แหละนะเป็นร่างอวตารนะ โอเคก็ถือว่าสวยงามนะดีกว่าตัวเก่านะครับก็ให้ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านนะครับเรียบร้อยนะครับมีปัญหาติดต่อคุณบัว
อีเมลไม่รู้นะ
อืม
ไปขอคุณบัวเอาเอง
อืมโอเคก็เรียบร้อยดีนะครับก็เป็นประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับใครที่เปิดแล้วมีปัญหาแต่ว่าทาง
ก็เค็มได้นะ
เอ่อทางทางเราเนี่ยต้องถ่าย การเปิดกล่องแล้วก็ตำหนิเนี่ยไปให้ทาง Pop Mart สาขาใหญ่นะครับที่จีนเขาดูแล้วเดี๋ยวเขาจะอนุมัติว่าได้หรือไม่ได้นะครับถ้าถ้าเกิดเขาไม่มีของเขาจะคืนตังค์ให้นะ
แต่ถ้าเขามีของก็จะส่งของมาให้นะท่านผู้ชม
อ่า ซึ่งเราก็ต้องมาแกะลุ้นดูอีกทีหนึ่งอยู่ดี
ทีนี้ระยะเวลาในการดำเนินการก็ต้องใจเย็นๆนะเราอ่ะเป็น้ผู้ซื้อเราต้องแจ้งเคลมภายในเจ็ดวันนะ
โอ อืม
และต้องเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะครับ
อืม โอเคอะยังไงดีเรา
ไปไปเล่นกันดีกว่า
นะอ่างั้นฝาก
กด
ฝากคลิปฝากคลิป
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บูด้วยนะครับแล้วคราวหน้ามีอะไรมาใหม่ๆบูจะเอามาแชร์สวัสดีครับ